แล้วให้ให้ให้ดูอีกอย่างครับ นี่คือลูกอม
ลูกอม
โอ้
อุปชาตันวัดอู่ตะเภาทอง
ฮะ เขาเรียกอะไรนะ
ลูกอมอุปชาตัน
อุชาตัน
อุปชาตัน
อุปชาตัน อ๋อ
วัดอู่ตะเภาทอง
ท่านชื่ออุปชาตัน
ท่านเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนัง
เป็นเพื่อนสาจมิกของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอ๋อ
เอี่ยมวัดหนังแล้วก็เป็นเพื่อนปู่เฮียง
ปู่เฮียงวัดป่า
วัดปลา
ชลบุรีเนาะ
ใช่
ดียังไงครับพี่เสือลูกอมอุปชาตันเนี่ย
ท่านเป็นพระสาย
บู
อภิหารอภิญโญ
อิทธิฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์เออใส่อิทธิฤทธิ์นะครับ นี่ถ้าทุกท่านเห็นนะ ไม่ใช่เอ่อนะครับ โอ้โห นี่ก็ มันหาดูยากนะ
คือลูกอมที่ดังๆจะมีเหมือนกันมีวัดอรุณ คุณนาควัดอรุณ
อืม
จะคล้ายๆกัน เป็นเนื้อสำริด
นี่เนี่ย
สำริด
ลูกอมเท่ากับลูกแก้วเลยนะทำมาจากอะไรครับ ลูกอมหมูชาตันเนี่ยพี่เสือ
เป็นเนื้อสำริดไง
เนื้อสำริดนะ โลหะผสมกันมานะ เสกด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนาะ
โอ้ท่านทำแต่ สองสี่กว่า
สองพันสี่ร้อยกว่า แปดกว่าไหม
สี่กว่าประมาณสี่ร้อยกว่าสองสี่
ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ดิ
ประมาณนั้นยุค
สมัยหลวงปู่เอี่ยมวัดวัดหนังอะนะวัดหนังอะนะ
วัดหนัง
เจ้าคุณเท่าวัดหนังอะนะครับ โอ้ลงนี่ก็ถือว่าของดีหายาก
ใช่
ผมไม่เคยเห็นนะ หายากนะ ไม่เคยมีนะ ของแบบเนี้ย นับว่าเป็นของที่ประหลาดมากนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับ นี่ถ่ายรูปไม่ค่อยติดซะด้วย โอเค